ร้านนี้ไม่รู้ว่าเป็นร้านอาหารอีสานหรือว่าอีสานประยุกต์เพราะว่ามันไม่เหมือนแบบทั่วไปจะว่าแบบฟิวชั่นก็ว่าได้เป็นอีสานยุคใหม่สมัยใหม่ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนครับ
จ้า จ้า
นะครับพี่น้องครับยูเกะ เฮ็ดยังไงให้ยังสี่บ่ครับ ครับผม มันสิแข็งไปเลยเลย สิบ่มีความเป็นช็อกโกแลต และขอฝากไว้ด้วยนะครับเจซูมินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลตับไขมันในเลือดสูงไขมันพอกตับขับแอลกอฮอล์สายดื่มสายปาร์ตี้ตื่นมาไม่ปวดหัวผลิตจากสมุนไพรหลายชนิดนะครับติดต่อได้ที่ LINE at lp สองสอง หรือว่าไปที่เพจเจซูมินนะครับ นี
ร้านลาบกรุง่
ลาบกรุงนะครับถือว่าเป็นกระแสอีกร้านหนึ่งนะครับผมเดินทางมาที่ลาดปลาเข้า
จ้า ลาดปลาขาว
อ่ะมาดูเลยครับร้านนี้ว่าจะเป็นยังไงมาพิสูจน์กันนะครับคนอีสานมันเฮาสามารถรังสรรค์อาหารอีสานเราได้โด่งดังไปไกลทั่วโลกอันนี้คือยังนี่
ขอดัดไฟนะครับ
นี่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 ผักเผา
ข้าวดาด
ดาดไฟ
ข้าวดาดไฟ
เพราะอะไรพี่ถึงต้องดาด
อ๋อ
ความหอมแน่นอนเลยเมื่อก่อนเราจะมีมะพร้าว burn ที่พี่เคยทำพี่น้องครับ
เอามามา burn ด้วย
ผมจะเอาบักพร้าวแบบเฮ็ดบางๆหรือว่าอบบักพร้าวมาเฮ็ดบางๆแล้วเอา burn มันสิมีความหอม ต้องเอาซุกขนาดไหนครับไอ้
อ๋อ
เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
โอ้ขอไม้ขอไม้ไอ้เพื่อนเนี่ยเจ้าของห้านมาแล้วเจ้าของห้าน
พี่คิดพี่คิด
พี่คิดถึง
คิดไม่ออกว่าเขาชื่ออะไรชาวร็อกนะคนเนี้ยแต่ก่อนเขาไว้ผมฟู
อุ้ยไฟลุกไฟลุกดิปลาใส่ไปนี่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 
เนี่ย แต่ก่อนเขาไว้ผมฟูดิพี่เนาะ
ไม่มีที่ไหนแล้วครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ปกติเราจะปรุงแต่นี่ล้วนเลยไอ้ยังก่อนครับ
วูดดี้ครับไป
พี่บูดี้
ครับผม
เจ้าของห้านลาบกรุงนะครับอันนี้คือยังครับพี่บูดี้
ครับผม บักพร้าวดาดไฟครับผม
มะพร้าวดาดไฟโคโคนัทชบนกิจ
โอ้
นี่เห็นไหม
โคโคนัทชาปนกิจ
ต้องต้องดาดให้ขนาดไหนพี่นี่
กรอบนอกนุ่มในครับผม
กรอบนอกนุ่มใน
แมน
บักเผาดาดไฟเขาเขาใส่เกลือใส่หยังบ่
บอไซครับ
เพื่อให้ได้รสชาติของกินเนื้อโดยเฉพาะ
แมนครับมันแสบ ในตัวมันอยู่แล้ว
กินมันเนื้อ
เพิ่มแต่กินอย่างเดียว
เฮ้ย อุ้ยดีว่ะอันนี้คือส่วนที่แบบว่ามันมีน้อยนะตัวหนึ่งเนี่ย
เหมือนเหมือนก้อนหมูเลย
แต่วันนี้ อ่าพี่วุฒิเอามารังสรรค์อีก
เอาลงเลย
เอามาให้
แบบใหม่ใส่โรสแมรี่เข้าไปโอ้ยเป็นไง
อ่า
นี่โรสแมรี่
มีความเป็นฝรั่งด้วย
แล้วไข่ต้นหอมเข้าไป
มะพร้าวดาดไฟนี่เราต้องทำที่ต่ำๆนะทำสูงมากไม่ได้
ทำไม
มันจะเป็นมะพร้าวดาดฟ้ามันจะเป็นมะพร้าวดาดฟ้า
โอ้ <laughs> นะได้เยอะ ได้กลิ่นของโรสแมรี่
อ๋อนึกว่าได้มุก
<laughs> เราเคยกินสเต็กกับโรสแมรี่นะครับต้นอันนี้ว่าแม่นต้นแบบน้ำบานเท่านี้นี่
อ๋อดีแบบนี้ที่ที่เขาแต่งเป็นเพลงเป็นทศพลร้องนี่บ่
ลองวางไหน
พันรถเมลี่นี่ไหม
อันนั้นรสแมรี่รสเมรี่พอรสเมรี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เวลากินนั่นจะกินกับน้ำจิ้มนะครับ
แม่ครับไป
จานนี้เท่าไหร่ครับพี่พอดี
จักบาทก็
ร้อยร้อยสี่สิบเก้าบาท
ร้อยสี่สิบเก้าบาทเดี๋ยวเราดูการจัดใส่จานสีไส้แบบไหนล่ะอยากให้เห็นจานครับ จานก็เป็นจานสังกะสี
จานวัด จานวัด
จานวัดจานสังกะสีเอาไปมุ่งเลยผมได้บางได้ผมอยากรุ่นว่าเพิ่นสีหั่นบ่หรือว่าเสิร์ฟแบบนี้เลย เอาแบบกรอบๆมันว่า ผู้ชมสังเกตนะครับมันเนื้อสิออกมาแล้วก็มันเนื้อมันจะซึมเข้าไปในต้นหอมแล้วก็กลิ่นหอมของรสไมลี่สิมาผสมเข้าไป อันนี้น้ำจิ้มแบบ หอมข้าวคั่วแล้วก็ มะขามก็เข้ามา อันนี้น่าสนป่ะเดี๋ยวกูชิมกัน หอมกลิ่นข้าวคั่วกับมะขามเปรี้ยวๆ เข้มๆหอมๆข้าวคั่วลองดู ไปไหน
จืดจืดบ่มีรสชาติ
ฮะ มันมีรสชาติ
จืดจืดจังได๋
มันก็ได้ดีเป็นเนี่ยก็ได้ยินนี่นะ สมๆเปรี้ยวๆเข้มๆ เป็นไง
จืด
จืด
มีมีแต่เข้มๆอย่างเดียวแต่ว่าบ่มีรสชาติส้มบ่มีหยังเลย
มีรสเข้ม
เข้มอย่างเดียว
ลองไหมดู บ่ได้รสชาติ
บ่บ่ได้รสชาติเลย
เป็นโควิดว่ามึงเมาเล่นบ่รู้รสแล้ว
จังว่าน่ะ
จุ่มไหมดู
ต้องตรวจ
ปึ๊บ เนี่ย พิษนิ้ว จุ่มนิ้วนี่มันก็ต้องกินนิ้วนี่อันนี้มันคนละโอ้นิ้วขาวหมดแล้วโอ้ย
โอ้แซ่บ
แซ่บ
แซ่บ
ร้อยสี่สิบบาทพี่น้อง หน้าตาจังสี่เลย เบิร์นเสือห้องไห้บ่
บักพร้าวดาดไฟค่ะ
บักพร้าวดัดไฟ
บัก บักพร้าวดาดไฟ
เป็นมันกรอบเสือร้องไห้
ก็ไข่มันกรอบแหละครับบ่ต้องใส่อีหยังเลยกินตัวนี้น้ำเนาะโรสแมรี่
แม่น มันได้หอมจากตัวนี้ล่ะ
บุกเลยเปิดจะม่วงหัวจะม่วงครับนี่
เปิดสี่โมงค่ะ ปิดเที่ยงคืน
สี่โมงแรงถึงเที่ยงคืน
แต่ว่าครัวปิดหาทุ่ม
มา กวดพิษหาทุ่มมา มาเบิ่งบรรยากาศได้ล่างครับของพี่บุตรดีเพิ่นสวัสดีครับอีกเครือนึงโอ้คนบ้านเฮาครับพี่น้องเบิ่งเลยนี่
ครับผม
เป็นเสือในสนามรบดีกว่าเป็นศพในสนามรัก
แมนครับ
เป็นคนทางไหนครับ
คนขอนแก่นครับไอ้
คนขอนแก่น
แมน
ได้ข่าวว่า เป็นคน เจ้าของร้านน้ำแล้วก็เป็นนักดนตรีน้ำ
จ้า
สิ่งที่ผมแบบ อีกอย่างหนึ่งที่คือความใจความภูมิใจในความเป็นอีสานเพราะว่าได้มาเห็นคนมันเฮาโดยเฉพาะเด็กหนุ่มไฟแรงนี่
จ้า
โดยเฉพาะนักดนตรีน้ำปกติเขาเขาเห็นนักดนตรีส่วนมากอะเขาคนเล่นดนตรีนี่ เห็นเมื่อกี้คนที่ที่สิมีไอเดียเป็นนักธุรกิจนำ
ครับ
บางคนนี่อันนี้บ่ได้บอกให้ไผแต่ว่าไม่ถึงว่านักดนตรีเฮามีความเป็นอารมณ์สุนทรีเนาะเล่นก็เล่นดนตรีกลางคืน
ครับผม
กลางเว้นก็นอนอย่างเดียว
จ้า
แมน
ตื่นขึ้นมาก็บ่ายบ่ายเสร็จปุ๊บโซเชียลอาบนงอาบน้ำบางคนไปซ้อมก็ซ้อมตอนแรกก็ไปละมันสิหมุนวนอยู่แบบนี้ของบูดี้นี่ก็คือเล่นดนตรียามคืน
ครับไอ้
เอาเอาเวลาไหนมาเฮ็ดร้านบัดนี้
โควิดครับ
โควิด
แมนโควิดแล้วผมก็เลยเฮ็ดอยู่หลังห้อง
อ๋อ
เอาเราขับมอไซค์ไปส่งคนสั่งใน
อ๋อ
Facebook จังซี่แหมครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งว่าบูดี้เป็นไผเดี๋ยวไปเบิ่งครับ นี่แหละนักดนตรีนะครับร้านนี่ไปมาจังไดคือได้เป็นแบบนี้เอาเอาเอาอาหารมานำเลยพี่น้องมา
ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ผมเป็นคนที่ชอบเข้าหัวแถว ในเมื่อผมไปเห็นธุรกิจไหนที่มีโอกาส ผมก็จะไปเข้าแถวใหม่ ยังสุภาษิตว่าว่า อาเบติกลิสเอเลจิสโบเชเชกบูอากรานักโบจูปาจามานอลวงกัสพาสพาสเดียมพาสอินโดยังกียังกี
ไอ้ดำ
ดำพ่อมันสิ
มึงดูหนังมากไปป่ะเนี่ยจะพูดอะไรก็พูดมา
เงินน่ะมันอยู่ในอากาศ เราควรจะไปคว้ามันได้ยังไง ให้มันเป็นของเราได้ เอาอย่างนี้ที่ผมมาวันเนี้ย ผมมีเงินก้อนหนึ่ง ระหว่าง บริเวณเนี้ยคลองหนึ่งคลองสองคลองสามคลองสี่คุณคิดว่ามีธุรกิจอะไรคุณจะแนะนำให้ทำ
ผมมีครับ ผมมีตึกอยู่สะพานแดงคลองหนึ่งทำเลดีมากใครได้ไปรวยแน่นอน เรามีอพาร์ตเมนต์สามชั้นทำเลดีแน่นอนสิบเจ็ดห้องขนาด สามจุดห้าคูณห้า เมตรแล้วก็ตึกเราอ่ะยังมีหนึ่งห้องที่เป็น วี ไอ พี เนื้อที่รวมห้าสิบห้าตารางวาและที่สำคัญที่ดินเราไม่มีภาระผูกพันอยู่ตรงรังสิตคลองหนึ่งแยกสิบหกใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงเดินทางสะดวกใกล้เซียร์รังสิตใกล้โรงพยาบาลเปาโลใกล้ทางด่วนเหมาะสำหรับทำหอพักห้องเช่ารายเดือนหรือสำนักงานและก็ออฟฟิศตรงคลองหนึ่งสะพานแดงมันใกล้ความสะดวกสบายมากๆ
ห้างดังด้วยฟิวเจอร์รังสิต
โอ้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะใกล้ทางด่วนใกล้สนามทุปเตมีใกล้ตลาดติดตลาดร้านอาหารของกินเพียบเหมาะสำหรับคนที่ทำงานอยู่แถวนี้เปิดหอพักให้คนทำงานโรงงานมาพักก็ได้ถ้าดูทำเลสิ่งอำนวยความสะดวกคุณคิดว่าเท่าไหร่
อืม ไม่ต่ำกว่าสิบล้านนะ
ราคาวันนี้ไม่ถึงสิบล้านครับลดให้เฉพาะช่วงเดือนนี้โปรโมชั่นเลยเอาไปเลย แปดล้านเก้าแสนบาท ฝากด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับอพาร์ตเมนต์สามชั้นนะครับสิบเจ็ดห้องนะครับใครที่สนใจที่จะลงทุนนะครับสะดวกสบายนะครับการคมนาคมสะดวกแล้วก็ทุกอย่างสะดวกมากๆเลยนะฮะก็สามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด แปด สี่นะครับ แนวคิดเลยเป็นอย่างคือบ่เปิดคือร้านทั่วไปที่เป็นแบบร้านตำบักหุ่งธรรมดาขายส้มตำธรรมดา
ก็คือเริ่มแรกเลยก็คือมีหมู่หลายอยากให้เป็นแบบหมู่มานั่งนำกันคุยกันจั่งซี้แล้วก็แบบพวกซุมอิซากายะอิหยังจั่งซี้แหม
อ่า อ่าอ่า
มาตีความกันก็คือตีความออกมาแบบเลิกงานปึ๊บมานั่ง คุยกันเรื่องงานหรือว่าเรื่องอิหยังก็ตามคุยกันได้
อืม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 
หรือว่ามาผู้เดียวมาอิหยังก็ได้หมดอาหารอีสานสิเป็นประมาณตีความ
บ่อยากให้มันเป็นธรรมดาเฮาเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่เฮาก็อยากให้เกิดการผสมผสานของอาหารอีสานเฮาให้คนรุ่นใหม่ได้มาสัมผัสได้ภาคอื่นมาสัมผัสได้โดยที่กินแล้วบ่ต้องย้านย้านว่ามันสิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้
จั่งซั้น แม่น ครับ แม่น แม่นครับ แม่นแม่น
บางคนนะครับปลาดุกย่างเอามาสร้างมูลค่า
ครับผม
คันว่าจริงๆเนาะปลาดุกเขาไปซื้อน้ำตลาดตัวหนึ่งก็ขนาดนี้ประมาณจักบาทโจ
แม่น
อุ้ยตุกกระตัวใหญ่กว่านี้ละสามสิบบาทครับ
อ่าแต่มาสร้างมูลค่าโดยที่เอาหัวเอาอะไรออกคล้ายๆแบบเฉือนออกมาไอ้
ก้างกับบะหมี่เด้
ก้างมีบ่นี่
บ่มีเลยครับกัดกินได้หมดเลย
จานจักบาท
ร้อยสิบเก้าบาท
เนี่ย
เห็นไหม
ตัวหนึ่งดินี่
ยังคงความเข้มของคนอีสานบ้านเฮาแต่เสริมความเป็นหวานของญี่ปุ่นเข้ามา
เรื่องของเรื่องก้างปลาดุกเนี่ยมันแสกเด้
อืม
ถ้าเราออกได้เนี่ยจะแย่ว่ามันมีหนึ่งความนุ่มแล้วก็ปลาดุกมันจะมีความมันความหอมอยู่แล้ว
ครับผมแม่น
อืม
บวกกับอ่าเกลือเค็มๆนิดนึงแบบแบบคล้ายๆบ้านเฮากับบ้านเฮาได้เกลือญี่ปุ่นน่ะ
ครับ
ต่อมาเนาะขอเป็นลิ้นย่างลิ้นย่างเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ก็ยิบเก้าครับลิ้นย่างอืมลิ้นย่างเขาจะเอาเขาจะเอาหนังของลิ้นออกก่อน
แม่นครับ
หนังลิ้นออกก่อนเพื่อให้ง่ายไม่ได้หยำยากอันนี้กันญี่ปุ่นเขาเอิ้นหยังก่อน
ยูเกะ
ยูเกะ
ยูเกะยูเกะแต่เป็นเนื้อ
แม่นครับ
นะครับพี่น้องครับยูเกะเฮ็ดจังไดให้ยังซี่บ่ครับ
ครับผม
อืมแม่นเลยเหรอ
นั่น
แม่นเลยเหรอเขาจะเข้าไปกินเนี่ยอยู่โกเบของญี่ปุ่นเลยแต่ว่าอาจจะมันแซ่บมันมันบ่คือแต่ว่าไอ้มักแบบนี้เนี่ยเขาเวลากินดิบมัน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 สิแซ่บหลาย
มีความเค็มนิดๆแล้วก็หอมน้ำมันงา
ร้อยยี่สิบเก้า
อืม
แล้วก็มีไอ้ใบยังรสแมรี่
โรสแมรี่
อืม
ใส่เข้าไปมันด้วยความหอมแบบแตกต่าง
ก้อยเสือขัวปะเนี่ย
แม่นครับ
อืม
อืมนี่ signature ตัวนี้
บางคนคันเฮ็ดก้อยเสือขัวนี่คันอุณหภูมิบ่ได้แล้วก็คันเลือดบ่พอหรือมันสิแข็งไปเลยเนี่ย
แม่นครับ
ที่บ่มีความเป็นช็อกโกแลต
แม่น
อืมเคยไปกินอยู่ร้านหนึ่งที่ขอนแก่น
ครับ
อยู่น้ำใกล้ๆอะไรไหมใกล้มอขอหรือใกล้หยังวะ
มข
อืม
ร้านพญาโจรติ
แม่นปะ
แม่น
เออไอ้เคยไปกิน
อืม
โจรแซ่บ
สูตรน่าเลยเลย
เนี่ยใกล้ๆกันเลยอันนี้
อันนี้เอียงก่อนจ้า
อีสานอีสานแฮมเบอร์ก
อีสานแฮมเบอร์ก
คืออหย่างล่ะ
เป็น
แฮมเบอร์คล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์นี่บ่มันมาจากคำนี้บ่
แม่นครับแม่นครับซอสก็สิคล้ายๆเสียขวดเลยอะ
ไอ้ลองพากลาง
คล้ายๆคำแฮมเบอร์เกอร์นี่บ่ครับ
ลองพากลาง
แม่นครับ
กินอะไรกินซื้อเลยบ่
แม่น
นี่ครับพี่น้อง เออ แซ่บ แซ่บ
แม่นครับ
โอ้ถูกใจถูกใจวัยรุ่นแน่ๆเลยถูกใจวัยรุ่นเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
ร้อยห้าสิบเก้า มาถึงตัวนี้ฮะกำลังดี อย่างให้พี่น้องเห็นเนี่ย เพิ่นเพิ่นย่างแบบ
เสือดาดเสือดาด
ย่างแบบบ่ใส่เออเล่าดาดแบบบ่ใส่อหย่างเลย เออแบบมันได้มันได้ความกลิ่นหอมของมันเนื้อมันเนื้องัวแบบ แรงแบบออกมาโดยแบบเต็มที่เลย ขันผู้ผู้ใดมากแบบว่าสายเนื้อได้กินเพราะมันเป็น หอมเนื้อตรงตรงตัวนี้เลย
ครับ
หมดแล้วมั้ง มักที่เราบ่ใส่เกลือเลยนะ อันนี้ต้องจองมาหำ
ก็
มีถุงมือป่ะ
บ่ทุกมื้อครับ <laughs> มีหน่อยหน่อยแม่นครับ
หายากแล้ว
เหมาะสำหรับแบบนักดนตรีอีหลีเนาะแบบ
ไม่ได้เลย
ครับผม
เฮากินจั่งสิรู้เลยว่ามันเหมาะสำหรับกับแกล้ม
ครับแม่น
อืม กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็อร่อย
นี่เสือร้องไห้เท่าไหร่ครับเนี่ยมันบ่
ร้อยสิบเก้าบาท
อืม สิบเก้า ครับ อืมแล้วก็ ซอยจุ
ซอยจุ
ถ้าบาทเราซอยจุ
ร้อยสิบเก้าบาท
ร้อยสิบเก้าบาท
คือทุกอย่างมันสิพอดีไม่เยอะเกินไปกินมันจะได้หลายๆอย่างราคาก็บ่สูง
จ้ะ อยู่ไสสิราคาสูงร้านลาบไสสิราคาสูงเขาก็ราคานี่เบิดล่ะมีอยู่ร้านเดียว
ร้านไหนวะโจ้
เว้ยอย่าไปเว้าซื้อเขาถึงเขาสิว่า
ฮะ
ลงท้ายด้วยตับ
ขึ้นต้นด้วย
ขึ้นต้นด้วยสะ
สะไดซอยเล็บตัด
ประมาณน่ะแต่ลงท้ายด้วยตับมันแหละ ไม่ต้องบอกพิกัดร้าน
อืม สะซอยตั้งแต่หัวยันตับ
แถวแถวดิมเบอร์
คุ้นๆว่ะร้านยังวะหัง
อืม
อยู่แถวแถวปทุมบ่ครับ
<laughs> แมน
ร้านยังวะ และตัวนี้ครับ signature เลยมีร้านหนึ่งอยู่พี่น้องครับแค่แกงไก่วุ้นเส้นเนี่ย บางร้านได้มิชลินเลยนะ
แมนจ้ะ ได้
มันขึ้นอยู่กับไก่นะบางร้านขันไส้
ได้ ได้ยางพร้อมบ่เอายางมาให้บ่
นะ แมนเอาอย่างมาใส่รถ
เออแล้วให้พ่อมึงขับกลับบ้าน
ให้เฮาน่ะ
นี่พี่น้องเบิ้งครับ
ฝากซื้อฝากซื้อ
ฝากซื้อฝากซื้อ
อันนี้คือบ้านๆเลยบนทอแกงไก่วุ้นเส้นเนี่ยผมมักกินเพราะว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพก็ต้องกินข้าวเขาสั่งแบบนี้มากินก็แค่ต้มเส้นแต่ว่ามันคือเป็นของการแกง อ่ะ
แกงไก่ใส่เส้นรอน
อืม แมนเลย แมนเลย
อันนี้สูตรแม่ผมเลย
แมนเลยสิครับหอมป่ะ เครื่องเทศ ถ้าอ่อมเนี่ยน้ำจะน้อยกว่านี้อ่อมยังไงที่ทำอธิบายเอาแบบ
อ่อมนี่คือน้ำใต้ตอน
อืม
อ่าถ้าแกงนี่น้ำเสมอตอน ถ้าต้มนี่น้ำท่วมตอน
อืม อะไรนะ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อคือมกหมอ
ไม่ใช่อ๋อแสดงว่านึกออกคิดออกแล้วอ๋อคิดออกแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มาอยู่กับน้องมันนะ เหตุงานคือสีเมื่อยเนาะ
แมนวินเนี่ย
คือสีเมื่อยคือสีหยังเนาะนี่
ครับผม
ลาลามายาดมตราโบแดงนะครับยาดมตราโบแดงนะครับมีสองสูตรนะครับยาดมสมุนไพรตราโบแดงมีสองสูตรหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะครับสามสิบห้าบาทดมคนละเทือเด้อ
หน่วย
นะ อยากให้ทุกๆคนนะครับหรือว่าคนอีสานหรือว่าคนภาคอื่นที่ ที่อยากชิมอาหารอีสานแบบฟิวชั่นแบบง่ายๆแบบบ้านๆหน้าร้านติดแบบนี้เอง
ครับ
บ่ต้องพิธีรีตองมากมานั่งดื่มนั่งหยังได้บ่นี่
ได้ได้ครับมีเครื่องดื่มพร้อม
มีพร้อมเลย
พร้อมบริการ
อ๋ออุ้ยอยากฟังเสียงเจ้าของร้านบ่ล่ะโจ
อืมมาป่านนี้ก็อยากอยากฟังตัวเนาะ
เอาเอาเอา เอาเจ้าของร้านมานั่งทั้งนี้เลยนี่เวที
<laughs> ในห้องเพลง เวที
แต่ทำไมทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นเลือนต้องเก็บไม่คิดฟูมฟายอะไรอะไรยังย้อนเข้ามา
เดี๋ยวเพลงคนอีสานคืออย่างไร
ทุกช่วงเวลานั้นยังไม่
เอา
คนอีสานหรอก
เคย จางหาย
ดีมเป็นคนอีสานครับคนขอนแก่น
วันที่ฉันมีเธอ
กูนึกว่าซื้อเพลงคนอีสาน
ไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไหร่ ฉันลืมไม่ได้ จริงๆ
Yeah.
วุ้นเส้น แกงไก่ ใส่วุ้นเส้นเป็นประจำอยู่ที่ร้านลาบร้านลาบปรุงร้านลาบกรุง ร้านปลาเขาที่เดิมซอยสี แกงไก่ใส่วุ้นเส้
อื
น
ม มือนี้ มือที่เฮามากินข้าว
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยั
อยู่ ไกล เขาเอิ้นก้อยเสื้อคู่ก้อยเสื้อคู่
ง อู้
ลาบกุ้ง
อู้
น้องอุดดีเขายินดีตอนห้าม ตอนนอนห้ามตอนต้นห้ามตั้งแต่สี่โมงแรงหอดพุ่นละหอดเที่ยงคืนก็เชิญมาเมาเชิญมาเมาเชิญมาจีบ มาเสียกันมาเถิงเมาเชิญมาจีบมาเสียกันโอ้โอ
มาหยังก่อน้
ฮะ
มาหยังก่อน
มาสี่คน
ออกมาสี่คน โอ้
เฮ้ เฮ้ เฮ
เอ้ เอาลืมอัดเอาไหมอีกรอบนึง
เอาลองมาคำนวณราคาดูกินทั้งโต๊ะนี้อีหล่ามาคำนวณนะทั้งเบิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอย่าง เก้าอย่าง ให้ท่ายไปเท่าไหร่
เก้าอย่างเอา เก้าอย่างปึ๊บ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 
ห้องแอร์ ห้องแอร์มีคนบริการแบบอย่างดี
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้าบาท บ่ถึง
อุ้ย อ่านี่ไหมก็โง่แต่ว่า
บ่แม่นคือคือหูบ่แม่นบ่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
น่ะ
มึงมาพันสองกว่า
อ๋อมัน
คันคันแม่งกูกูกูใต้ถึงได้ด้วยนี่เอามึงลองถามกูดิ
เอากัน เอาไหมเด้อ
เออ
สมมติว่าอยู่ร้านนี้เนาะเขามากินกับมีหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าอย่างมีน้ำเปล่าและมีข้าวด้วยแล้วก็มีแล้วแต่คนจะชอบก็รสชาติก็อร่อยในห้องแอร์ด้วย
เออ ครับ แล้วห้องแอร์ด้วยราคาห้องแอร์มีคนบริการด้วย
มีคนบริการดีด้วยราคาเอา
หาคำนวณบ่
จ้า
ง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่น่าจะนวด สาม
นับชิ้นได้เลยเอานับชิ้น
สามชิ้นครับ โอ้ยากเลยเก้าอย่างเนาะ
จ้า
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทเนาะ ถือปะ
หืม
ถือเนี่ย
อุ้ย
ถือปะ
ถือวะนี่
คือเดี๋ยววะ คือแม่นแท้
อุ้ย
อุ้ยเบื้องนี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
อ๋อ ของแท้ของแท้ของแท้
นะ เฮ้ยมันต้องคำนวณป่ะ
เออผมมือให้เราดีใจแน่พี่น้องเออ
เออ
มันเท่ามาแล้วเป็นยังสี่จะเท่าเด้อกู
เอาละฝากร้านฝากทีมงานเข้าให้พี่น้องมาอุดหนุนในช่วงนี้
ครับ ครับผมก็ลาบกรุงนะครับมีสองสาขาที่ตรงนี้สี่แยกวังหินหน้าซอยลาดปลาเค้าสี่นะครับแล้วก็ที่สาทร ตรงถนนจันทร์นะครับผมอยู่ในห้างวานิลามูลนะครับผมสามารถสะดวกตรงไหนก็สามารถไปเจอเจอกันได้นะครับขอบคุณมาก
โทรมาได้
ครับผม
บอกเบอร์ได้ปะจำได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวเบอร์จะขึ้นตรงนี้แล้วกันนะครับ
อ่า เออขึ้นตรงนี้อ่ะเก้าอย่างนี่ราคาเท่าไหร่ค่ะ
ผมไม่ต้องคิดมากเลย
เออ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
คนเป็นเจ้าของร้านเขาเสียหู
เนี่ยว่าโอ้
ใช่
กินเขาเสียคำนวณไปน้ำ
ผมเบิงผมหูเลย
พี่น้องครับมีหลายๆคนที่มีงานแบบมีปาร์ตี้ตั้งแต่เย็นยันเช้ากับเพื่อนๆนานๆทีอยากกินแต่ว่ากลัวตัวเองเมาเรามีสูตรโกงครับอยากข้อแข็งผมแนะนำเลยเจซูมินครับกินก่อนดื่มจัก
ร้านนี้
สามสี่ เม็ดอยู่ในเงาสอดเศร้าเลยผมนี่พิสูจน์ก็เจ้าของมาแล้วกินไปแล้วดื่มไปแล้วแบบเริ่มมีอาการตกกินระวังเมาก็สิกลับมามีความสุขกับเพื่อนได้หรือกินไปแล้วรู้สึกเมาต้องจำเป็นต้องเฮ็ดงานเศร้าตื่นเศร้าเจซูมินครับสูตรโกงความเมาสูตรโกงความแห้งสูตรโกงความปวดหัวได้พี่น้องครับเจซูมินฝากไว้นำด้วยพี่น้องครับเอาช่วงนี้ครับพี่น้องเอาเอาเป็นว่าลดราคา จากปกติครับเกือบห้าร้อยบาทผู้ใดกดตอนนี้ครับเอาไปเลยตอนนี้พิเศษเลย สามร้อยเก้าสิบบาทสามร้อยเก้าสิบบาทตอนนี้เฉพาะโปรโมชั่นเดือนนี้เท่านั้น เจซูมินครับ